สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโม status กินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับหุ้น SKE นะครับผมตอนนี้ก็ part ที่16ไปแล้วนะครับผม ก็เราก็ค่อนข้างที่จะอัปเดตกันมาอย่างยาวนานนะครับผมสำหรับ SKE เนาะ ก็ต้องบอกว่า มอง pattern เขาค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับผมสำหรับ SKE คราวที่แล้วนะครับผมล่าสุดผมมองว่าเขาขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งนะ ย่อลงมาทำคลื่น2เดี๋ยวก็ขึ้นไปทำคลื่น3นะครับผม จังหวะนี้ sideway ออกมาอีกหน่อยขึ้นไปนึกว่าจะไปแล้วนะครับผมชนเส้น EMA 200 ลงต่อ โอ้ทำ low ใหม่เลย นะครับผม ก็ low ใหม่นี้ได้มายังไงนะครับผมก็เนี่ย ตีเส้น Fibo มาแล้วก็รู้แต่อันนี้ผมต้องบอก ไว้ก่อนนะครับผมว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะลงมาถึง 78.6% ของเส้น Fibo นะครับ สำหรับ SKE มันลึกมากนะครับผมลึกมาก นะครับผม จากไฮที่เขาเคยทำไว้บาท30เนี่ย ลงมาถึง64 ตังเนี่ยนะครับผม อันนี้เส้น Fibo ให้อยู่ที่65นะครับผมแต่เขาลงมาอยู่ที่64เนี่ย นะครับ ลงมาลึกมากนะ อันนี้รื้อใหม่ไปเลยนะครับผม อันนี้เรามองพลาดไปแล้ว นะครับ ก็ คุณLM Night นะครับผม ก็ มีการแชร์ เกี่ยวกับ การทำงานของเขาตอนนี้อยู่นะครับผม ปัจจัยพื้นฐานของเขานะครับผมก็ ต้อง ขอบคุณมากๆนะครับผมเป็นประโยชน์มากๆนะครับผมคือเขาก็แชร์ว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมมันเป็นหน้าฝนเนาะ พอหน้าฝนแน่นอนว่า เชื้อเพลิงในการที่จะเอามาทำไฟฟ้าเนี่ยมันเปียกนะครับผมมันมีความชื้นนะครับผม การเผาไหม้เนี่ยมันอาจจะลำบากนะครับผมอาจจะต้องใช้ ตัวเร่งในการเผาไหม้นะครับผมนั่นก็เป็นการเพิ่มต้นทุน ในการผลิตไฟฟ้านะครับผมนั่นเองเนาะส่วน โรงงานผลิตเชื้อเพลิง RDF นะครับผมก็ เขาบอกว่าวันที่ 21 เนี่ย ปีเนี่ยเดือนนี้นะครับผม ก็จะเริ่ม ขายตามสัญญานะครับผมก็จะมี ปริมาณการขาย 1.3 ถึง 1.5 แสนตันต่อปีนะครับผม ก็น่าจะรับรู้ได้นะครับผม ในไตรมาสต่อไปนะครับผม สำหรับ SKE ถ้า ก็จบไตรมาสหนึ่งนะครับผมก็น่าจะรับรู้รายได้แล้วนะครับผมสำหรับ โรงงาน RDF เนาะ ก็ต้องขอบคุณคุณ LM Nice นะครับผมที่คอยมาแชร์ อัปเดตสถานการณ์นะครับผมเกี่ยวกับ Fundamental ของ SKE นะครับผม เดี๋ยวเราลบ เศษซากอารยธรรมอันเก่าก่อนของเรา ออกไปก่อนนะครับ ที่จริงเราไม่ค่อยอัปเดตด้วยแหละเนาะสำหรับ SKE เราน่าจะพลิกแพลงได้เยอะกว่านี้นะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้อัปเดตกันเท่าไหร่ อันนี้ทำกรอบให้ใหม่เลย ตีเส้นแนนไลน์กดลงมาจากยอดนะครับผม นะ ถ้าเกิดแบบเราอัปเดตถี่กว่านี้นะครับผมสำหรับตัว SKE เราก็น่าจะมีกลยุทธ์ในการพลิกแพลงแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า นี่คือรันเวย์ sideway down ของ ตัวของ SKE นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ก็คือ เขาเนี่ยมีการ ทำ oversold นะครับผม คือปกติของหุ้นเมื่อทำ low ใหม่แล้วมีการทำ oversold เนี่ยส่วนมากก็จะมีเด้งบ้างนะครับผม แต่รอบนี้เด้งของ SKE เนี่ย ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาชนแนวต้านบริเวณ 0.74 นะครับผมที่เราทิ้งไว้เนาะขึ้นมาชนแล้วก็ชนเป๊ะเลย นะครับผมแล้วก็ยืนไม่ได้สุดท้ายก็มาแตะแถว 0.74 นะครับผมในวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง RSI เนี่ยกำลังขึ้นไปทำ Overbought แต่ก็ยังคงมีพื้นที่ให้ไปต่อได้นะครับผม MACD ตอนนี้ตัดเส้น Signal Line แล้ว สวยงามครับผมตัดเส้นศูนย์ไปแล้วด้วย Money Flow Index แบบ บ่งบอกว่ามีเม็ดเงินเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้ว ADX เนี่ยหักหัวขึ้นแสดงถึงความแข็งแกร่งในการขึ้นรอบนี้นะครับผม มีอะไรหรือเปล่านะครับผมถึงได้มีMoney Flow Index เนี่ยเข้ามาเยอะถึงกับ ขึ้นไปทำ Overbought เลยนะครับผมสำหรับ SKE ถ้าจะมองว่า กลับตัวสำหรับ SKE ไง ลิ้นก็พันนะครับผม คือต้องขึ้นมาบริเวณ 0.77 นะครับเพราะว่าเส้น EMA 200 นี่กำลังไหลลงมา support นะครับผม เนาะ คือรอบนี้ต้องผ่านให้มันได้ก่อนนะครับผม เนี่ยเส้น trend line ตีกดลงมาเนี่ยก็ต้องผ่านให้มันได้นะครับผม สำหรับ SKE เนาะแถวๆ 0.77 นะครับผมเป็นแนวต้านต่อไปแล้วก็กลับขึ้นไปยืนได้ก็สวยนะครับผมเราก็จะนับเริ่มนับขึ้นใหม่ สำหรับ SKE เนาะ ต้องยืนให้ได้ครับ 0.74 นะครับผม ต้องยืนให้ได้นะครับ ผมไปลบรันเวย์ออกทำไมเนี่ย โอ้ดึกแล้วนะครับสมองอาจเบลอๆนิดนึง นะครับผม 0.74 แล้วก็ 0.77 นะครับผมยืนให้ได้นะครับผม ผมก็ไปเผลอลบออกซะแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีใหม่นะครับผม สรุปนะครับสรุปSKE นะครับผม ก็ต้องบอกว่า แนวรับบริเวณ 0.64 เนี่ย นะครับ เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับผม ทั้งเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ลองมาทำนี้ก่อน ทั้งก่อนหน้านี้นะครับผมดูตรงปากกาผมนะครับ เนี่ยเคยเป็นแนวต้านมาก่อนนะครับผม แล้วก็จากการที่ตีเส้นฟิโบเนี่ยบริเวณ 78.6% เนี่ย เส้นฟิโบให้อยู่ที่ 0.65 เนาะแต่เขาลงมาถึง 0.64 ก็มีนัยยะนะครับผม น่าจะจบแล้วนะครับผม เพราะว่า จากยอดนะครับผมวัดจากยอดของเขาลงมาเนี่ย 78.6% แล้วนะครับผมลงมาค่อนข้างที่จะลึกมากๆแล้วนะครับผม คือไม่รู้จะลึกอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับผม มันคงไม่ลึกไปกว่านี้แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าธุรกิจเขามันก็ไม่ได้เจ๊งนะครับแล้วก็ แค่แบบ กำไรเนี่ยอาจจะต่ำคาดนิดหน่อยนะครับผม เกี่ยวกับฤดูกาลนะครับผม นะ แต่หลังจากนี้คือมันเป็นหน้าแล้งไง ความชื้นเนี่ย ในเชื้อเพลิงในการเผาไหม้เนี่ยมันอาจจะน้อยนะครับผมต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันอาจจะลดลงนะครับผมแล้วก็ยังมีธุรกิจ เชื้อเพลิง RDF ครับผมที่กำลังจะเข้ามานะครับผมในไตรมาสแรกของปีนี้อีกนะครับผมถ้ารับรู้ได้นะครับผมรายได้เพิ่มเงินก็น่าจะกลับตัวได้แล้วนะครับผมสำหรับ SKE เนาะ คือมันลงมาลึกมากแล้วอ่ะเพื่อนๆลงมาลึกมากๆเลย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลงมาลึกสุดขั้วนะครับผมสำหรับ SKE อ่ะเดี๋ยวลองกาง volume by price ดูนะครับผม เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าราคาสะสมเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่แถวๆบาท 11 ตังค์นะครับผมแล้วก็บาท 4 ตังค์นะครับผม ตอนนี้74 ตังค์นะครับผม เป็นราคาที่ได้เปรียบค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับผม นะTime Frame Week นะครับผม MACD เนี่ย กำลังจะตัดเส้น Signal แล้วนะครับผม เขาจะกลับตัวหรือเปล่านะ Time Frame ใหญ่ๆนะครับผมTime Frame Week นะครับผม เขาก็ยกโลขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ยกโลขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับผมก็มองว่า Sideway up นะครับผมTime Frame Month อันนี้ก็จ่อแล้วนะเพื่อนๆเหมือนจะตัดเส้น Signal แล้วนะเนี่ย MACD อยู่ที่ลบ 0.05 เส้น Signal อยู่ที่ลบ 0.04 อีกนิดเดียวก็ตัดแล้วนะครับผม Time Frame Month Time Frame Week Time Frame Day ตัดนะครับผม ต้องบอกว่า ถ้าไม่กลับมารอบนี้ก็ไม่รู้จะกลับมารอบไหนแล้วนะครับผมสำหรับ SKE 0.64 น่าจะเป็น bottom ของเขาแล้วในรอบนี้นะครับผม ก็หวังว่า ไตรมาสแรกของปีหน้านะครับ ไตรมาสแรกของปีนี้นะครับผม งบออกมา น่าจะสวยนะครับผม แล้วอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ผลักให้ราคาของ SKE เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นในเร็ววันนะครับผม เนาะ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ลืมขอบคุณคุณวรัญญานะครับผมที่มีการกดปุ่มขอบคุณมาด้วยนะครับผมเนาะก็เป็นปุ่มรูปที่มีไอคอนเป็นรูปหัวใจอยู่ใต้คลิปนะครับผมเนาะก็ ไม่คิดว่าจะมีคนกดด้วยนะครับผมเนาะ ก็เลยไม่ขอบคุณไม่ได้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับผมสำหรับคุณวรัญญาที่สนับสนุนค่ามาม่าแล้วก็กาแฟนะครับผมเนาะโอเคสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็กราบวิงวอนแล้วก็ขอความกรุณานะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่ มีความคิดเห็น ที่แตกต่างมีมุมมอง อย่างอื่นนะครับผมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ก็มาแชร์กันนะครับผม เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะ สุดท้ายที่สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ